สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับประโยชน์ของการสครับผิวนะคะ ก็วันนี้ก็ยกมา 7 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วค่ะ
ได้แล้วให้หลุด
ก็คือถ้าเราไม่ได้ขัดผิวเนี่ยเซลล์ผิวที่ตายแล้วมันก็จะยังติดผิวเราอยู่พอเราขัดเซลล์ผิว ที่มันตายแล้วออกไปนะคะ มันก็จะทำให้ผิวเราใสขึ้นกว่าเดิม 2 ก็คือทำให้ขาวกระจ่างใสขึ้นจากเดิมนะคะ
ให้ผิว
ก็เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะทำให้เซลล์ผิวของเราหลุดออกไป แล้วก็ทำให้เรามีผิวที่ขาวใสขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ ข้อต่อมาก็คือลดเลือนริ้วรอยนะคะ อย่างเช่นรอยดำรอยแดงรอยแผลเป็นต่างๆ ก็จะทำให้มันจางลง แล้วก็ ลด ช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น ตาตุ่มก็จะทำให้มันดำด้านน้อยลงนะคะ แล้วก็ข้อต่อมาเนี่ยก็คือแก้ไขปัญหาผิวที่มันแตกลายนะคะ บริเวณต้นขาเมื่อเราขัดเป็นประจำเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีผิวที่เนียน แล้วก็รอยที่แตกลายจางลงนะคะ
ช่วยให้มันก็
ต่อมานะคะข้อ 5 ก็คือช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้มันดีขึ้น เพราะว่าเราขัดสิ่งสกปรกที่มันตกค้างอยู่ในผิวเราออกไปเนี่ยมันก็จะช่วยลดการเกิดสิวที่หลังนะคะ
ลายได้ที่เป็น
แล้วก็ทำให้มีผิวที่เนียนใส ข้อ 6 นะคะก็คือทำให้ เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าการสครับผิวเนี่ยมันไปกระตุ้น การหมุนเวียนของเลือด แล้วก็ ทำให้ออกซิเจนและก็สารอาหารที่จะไปเลี้ยงผิวเนี่ยมันไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ข้อ 7 ก็คือมันช่วยให้เราผ่อนคลาย เพราะว่าการสครับผิวก็เป็นการผ่อนคลายอีกอย่างหนึ่งก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขา ก็จะส่งผลให้แบบว่าพอได้ขัดแล้วเนี่ยก็จะ ลดความเครียดลงได้ค่ะ ค่ะและการได้รับรู้ถึงประโยชน์ของการสครับผิวนะคะ มันก็ทำให้เราอยากสครับผิวแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราจะต้องจ่ายไปในการซื้อสครับต่างๆนะคะ
มันก็และ
มีอยู่หลายแบบแล้วก็ประโยชน์ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ อย่างเช่นสครับกากกาแฟก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็มะขามเราก็เป็นสิ่งที่มีติดตู้อยู่แล้ว ก็นำมาขัดผิวงบที่สบายกระเป๋า
ในได้
ไม่ต้องพึ่งสถานที่สปา แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆ เพราะว่าการสครับผิวเราสามารถทำเองได้ค่ะ ค่ะการสครับผิวนะคะ เราก็ทำได้ง่ายๆที่บ้าน ก็การสครับผิวที่แนะนำก็คือ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็เราก็สครับไว้สักประมาณ 10-15 นาทีนะคะ
เซลล์ผิวช่วย
ก็จะของเราแล้วก็ทำให้เรามีผิวที่เนียนใสขึ้นนะคะ กากกาแฟก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยถูกๆนะคะ ประมาณ ซองละ 10-20 บาทนะคะ แล้วก็ขัดได้เป็นเดือนเลยค่ะ